คู่เลขในเบอร์มือถือ แต่ละคู่เลขจะมีความหมายว่าอย่างไร ไปฟังกันครับ
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์
คู่เลข 2332 คอนเซปต์ของคู่เลขนี้คือสุดยอดคู่เลข มหาเสน่ห์ใช้แล้วดึงดูดผู้คนลูกค้าดีนักแล คู่นี้หลายคนอาจมองว่าเป็นเลขเจ้าชู้ แต่ผมกลับมองว่าเลขนี้เป็นเลขที่มีเสน่ห์เย้ายวนและดึงดูดผู้คนลูกค้าและเพศตรงข้ามมากกว่า เราจะไม่เรียกว่าคู่เลขเจ้าชู้ เพราะฟังดูจะเป็นในทางลบมากกว่าทางบวก ซึ่งความจริงแล้วคู่เลขนี้จะนำพาผู้คนให้เข้ามาหาเรา สามารถเป็นได้ทั้งลูกค้ามาติดต่อซื้อขายมาประสานงานกับเรา หรือจะเป็นเพศตรงข้ามที่มีใจให้เราแล้วเข้ามาให้เราได้ คบหาศึกษาและดูใจ จึงถือว่าเป็นคู่เลขที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสน่ห์ดึงดูดผู้คนลูกค้าใหม่ๆเข้ามา คู่เลขนี้เป็นคู่เลขที่เด่นมากในเรื่องความรัก ผู้คนลูกค้าเพศตรงข้ามมักจะสนับสนุนอุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือทำอะไรก็มักจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี คู่นี้ถ้านำไปใช้ในเรื่องการค้าขายถือว่าจะดีมาก เพราะผู้คนลูกค้าจะเข้ามา แต่ต้องระวัง อย่านำไปใช้ในเรื่องของการหว่านเสน่ห์ ให้กับผู้คนลูกค้าหรือเพศตรงข้าม เพราะอาจจะนำพาปัญหาเข้ามาได้
เบอร์สวยรวยโชค โชคดีอาจเป็นเศรษฐีใหม่ ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์